นี่คือตัวละครที่เหี้ยตั้งแต่เกิด All for One ประวัติของไอหมอนี่มันค่อนข้างโชกโชน ตอนอยู่ในท้องแม่ก็แย่งสารอาหารน้องไปจนหมด พอเกิดมาปุ๊บก็แดกแม่ ด้วยเหตุนี้น้องชายเลยอ่อนแอ ส่วนเขากลับแข็งแกร่งกว่าใครๆ พร้อมมากับสัญชาตญาณที่ว่า ของของนายก็คือของของฉัน ทุกอย่างต้องเป็นของกูคนเดียว ต่อให้ยังเด็ก แต่ก็ไล่ฆ่าคนที่มีอัตลักษณ์เพื่อแย่งชิงความสามารถมา ส่วนน้องชายก็เป็นกระสอบทรายเอาไว้ระบายอารมณ์ กักขังไม่ให้มีอิสระ มีวันหนึ่ง น้องชายก็พยายามโน้มน้าวใจเผื่อว่าไอ้สันขวานนี่มันจะเลิกทำชั่วได้ นี่พี่ดูหนังสือ comic เล่มนี้สิ พวกฮีโร่แม่งโคตรเท่เลยนะ จะบอกให้ พอไอเวรนี่อ่านเท่านั้นแหละ แทนที่มันจะชอบฮีโร่ มันกลับไปชอบจอมมารซะงั้น อาการเบียวจอมมารเริ่มแตก มันเลยตั้งเป้าหมายใหม่ว่า ต่อไปนี้กูจะยึดครองโลก เวลาผ่านไปหลายปี มันได้ชวนน้องให้ไปยึดครองโลกด้วยกัน ซึ่งน้องมันก็ได้ปฏิเสธ มันเลยยัดอัตลักษณ์อย่าง One for All เข้าไปให้ ภายหลังน้องได้พยายามหลบหนีไปกับว่าที่รุ่นที่ สอง ในอนาคต พอไอ All for One มันจับตัวได้ มันเลยระเบิดตัวน้องทิ้งแม่มเลย แต่ดีที่น้องมาส่งพลังไปให้รุ่นที่ สอง ทัน รุ่นที่ สอง ก็ได้ส่งพลังต่อไปให้กับรุ่นอื่นๆ จนมาถึงรุ่นที่ เก้า และนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลา All for One มันเห็นหน้าบาคุโก มันเลยรู้สึกอยากกระทืบหน้าเสมอ เพราะไอ้บาคุโกมันหน้าคล้ายรุ่นที่ สอง นั่นเอง คนที่ทำให้แผนทุกอย่างมันพัง แต่บาคุโกก็ได้สวนไปว่า มึงเหงอเปล่า จริงๆแล้วกูคือ
爆豪の勝ちだ。
ก็สมควรแล้วที่โดนไอ้บาคุโกตบขี้แตกไป และสำหรับใครที่อยากดู My Hero Academia Final Season สามารถดูได้ที่ BiliBili ตอนนี้เลย กด sub ด้วย